จ๊ะเอ๋ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้จ๊ะเอ๋ Channel ครับผมพาทุกๆคนนะครับ มาเที่ยวที่ลานร่มไม้นะครับผม ท่อสองนะครับ จังหวัด สระบุรีนะครับผม มีลุงกินน้ำด้วยครับเพื่อนๆ เห็นลุงกินน้ำไหมครับ ลานร่มไม้นะครับผมบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นไม้นะครับ สวยๆเยอะเลยครับเพื่อนๆ นี่คือยิมโนหัวสีนะครับผมสวยงามนะครับผมท่านใดอยากจะซื้อนะครับผมไปประดับตกแต่งห้องหรือที่บ้านนะครับผม ท่อสองสระบุรีครับ ลานร่มไม้นะครับผม ครับมาเที่ยวชมนะครับเลือกอ่า ครับมีจำหน่ายนะครับ เยอะแยะนะครับผมเพื่อนๆ หลากหลายเลยนะครับ เยอะเลยนะครับผม ครับหลายชั้นนะครับผมเพื่อนๆ ก็เลือกกันนะครับผมว่าใครชอบแบบไหนเนาะครับผม สวยมากเลยครับผม นี่ก็คือยิมโนนะครับผมยิมโนยิมโนนะครับเพื่อนๆ ยิมโน และนี่คือยิมโนไม้กราฟนะครับผม แล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับผมหลากหลายนะครับ สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆ ครับสวยงามมากเลยครับผม หินมีชีวิตครับตัวนี้นะครับผม น่ารักมากเลยครับ เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ หินมีชีวิตนะครับผมเหมือนก้อนหินนะครับผมแต่ว่าเป็นพืชนะครับเป็นสิ่งมีชีวิต ครับ หินมีชีวิตมองมองดูก็เหมือนหินนะครับเพื่อนๆน่ารักนะครับ แล้วแต่ใครชอบเลยนะครับผม มาเลือกซื้อกันได้เลยครับที่ ลานร่มไม้นะครับผมท่อสองสระบุรีครับผม สวยงามครับ อ่านี่คือไม้อวบน้ำนะครับสวยงามนะครับดูเหมือนกลีบบัวครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆครับไม้อวบน้ำนะครับผม ครับไม้อวบน้ำนะครับสำหรับใครที่ชอบอ่าลักษณะ ครับเหมือนกลีบดอกไม้เหมือนกลีบบัวนะครับสวยๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีคลื่นสมองครับผมสวยงามมากเลยครับผม มีหนามล้อมรอบนะครับผม หนามล้อมรอบอยู่ครับผม อ่าคลื่นอันนี้อันนี้คือคลื่นสมองนะครับสีเขียวๆนะครับผม ถังทองนะครับผมตัวนี้จะเป็นอวบน้ำเหมือนกันนะครับผม สวยมากเลยครับถังทองนะครับผม หนามแบบเป็นสีทองนะครับผมสมชื่อเลยครับผม ถังทองนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากนะครับ ไม้อวบน้ำครับผม น่าสนใจครับผมแล้วแต่ เราจะชอบแบบไหนเลยนะครับเพื่อนๆมีให้เลือกมากมายนะครับไม้อวบน้ำนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้น่าสนใจครับ เหมือนกลีบดอกบัวนะครับออกลูกล้อมรอบเต็มเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับผม ครับ มาเลือกชมเลือกซื้อนะครับผม สวยๆนะครับ อยู่ที่ท่อสองครับผมสระบุรีนะครับผม จะมีเบอร์โทรห้อยไว้ให้ด้วยนะครับท่านใดไม่รู้จักนะครับสอบถามเส้นทางนะครับผม ลานร่มไม้นะครับท่อสองสระบุรีครับผม มีไม้อวบน้ำนะครับผม ครับแคคตัสนะครับหลากหลายสายพันธุ์ครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นอ่าไม้กราฟนะครับผม แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดครับผม ครับ มีให้เลือกชมมากมายเลยครับผม เลือกอ่ามาเลือกชมเลือกซื้อกันครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแคคตัสละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปดู ไม้ผลนะครับผมไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม คลิปนี้ก็เอาดูแคคตัสไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับติดตามนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับเพื่อนๆ
มันจะมีนี่สี
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น Pink Diamond ครับเพื่อนๆ diamond ที่แปลว่าเพชรนะครับผมสวยงามนะครับดังเพชรนะครับผม Pink Diamond ครับอันนี้เพาะเมล็ดนะครับเพื่อนๆ น่ารักมากเลยนะครับ ครับนี้ Pink Diamond นะครับผมแยกใส่กระถางนะครับเมื่อกี้นะจะเป็นกระถางใหญ่นะครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอออยู่ประมาณสัก สองร้อย
โอ้ครับผม
แต่แต่จริงๆแล้วไม่อยากจะขายก็เก็บไว้
เก็บไว้นะครับผมก็
เอาไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์อยู่นะครับช่วงนี้กำลังขยายนะครับผม สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ Pink Diamond นะครับผม อันนี้เป็น Pink Diamond นะครับผมมองมองดูนะครับเหมือนดำน้ำดูปะการังเลยครับเพื่อนๆสวยงามมากๆครับผม Pink Diamond ครับผม สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้สวยมากเลยครับ ไม่ผิดหวังนะครับมาที่ ลานร่มไม้นะครับผมท่อสองสระบุรีครับผม สวยงามมากๆเพื่อนๆ หูกระต่ายครับเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะครับวันนี้เหมือนกระต่ายนะครับผมเหมือนหูของกระต่ายเลยครับผม สำหรับใครที่ชอบฮาวเทียนะครับผมไม่ผิดหวังเลยนะครับผม นี่คือฮาวเทียครับ สวยงาม ครับเดี๋ยวไปแอบดูในโรงเรือนอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ป๊าบนะครับตรงโน้นนะครับเพื่อนๆ ครับไม้กราบไม้กราบ อยู่ในโรงเรือนครับเพื่อนๆ
กีโมยดิน
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมนะครับรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับผม ครับผม ก็ กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมสามารถ ดูได้ที่เพจนะครับผม ลานร่มไม้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ